พบกับช่องเสียปากินครับ เสียเอฟครับ
สวัสดีครับ ผมเสียกิจครับ วันนี้
วันนี้เราจะมาทำลาบหมูนะครับ
ลาบหมูแบบบ้านๆเลยครับ
ก็ใส่ไปเลยนะครับ อันนี้คือหมูที่เรารวนแล้วนะครับ ต่อไปก็จะใส่ข้าวคั่วเลยนะครับ สองช้อนนะครับ มะนาวนะครับ กะกาวนะครับ หัวหอมนะครับ นะครับ ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับ ต่อไปพริกนะครับ พอแล้วนะครับ เดี๋ยวเผ็ด
ตักมันใส่เยอะ
ผักชีนะครับ ใส่ไปเลย เอาให้เข้ากันเลยครับ
หยิบเอา
อืมได้แล้ว ครับ
ลืมใส่น้ำปลา
นะครับเดี๋ยวเค็ม
ใช้ได้ ยอดเลย เดี๋ยวเราจะพาไปกินกันครับ
อืม อร่อยขึ้นมาเลยครับ อร่อยมากๆเลย อืม นี่นะครับ อืม อืม
อืม
ครับ
อร่อยมากเลยครับ อร่อยมากเลยครับ
ตามด้วยแตงนะครับ
อืมใส่ลงไปครับ
เอาตามครับเอาตามเอาตามครับ
อืม อืม
อืม
อืม
นี่นะครับ
อืม อืม
โอ้โห ตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องเสือพากินครับ ขอบคุณครับ
เจ๊กะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หอยเจ้า หอยเจ้า
จบยัง